ขณะนี้ผมอยู่ที่สวนของคุณพี่ปัญญานะครับ พี่ปัญญาเจริญศรี ท่านได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราช้างสองพลังนะครับ กับ สวนยางพารานะต้นไม่ใหญ่ ตั้งแต่เริ่มใส่นะต้นเล็กๆนะฮะแต่ว่าวันนี้ รู้สึกว่าต้นใหญ่แล้วนะครับ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราช้างสองพลัง นี่ครับไร่สองปัญญา นะฮะ128 หมู่ 6 โพทองอำเภอเสลภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ วันที่นำปุ๋ยมา ใส่ครั้งแรกประมาณเดือนมิถุนา 2552 นะครับ ก็ต้นเล็กนิดเดียวนะครับ ถึงแค่เข่านะฮะ แต่วันนี้ผ่านไปประมาณ 5 เดือนนะครับ ต้นยางพารา ต้นนี้สูงมากเลยนะครับเนี่ยเหมือนกันหมดเลยครับ ทุกต้นเลยนะตอนแรกก็จะอายุไม่มาก แต่ว่าต้นเล็กมากนะครับ แต่ตอนนี้สูงขึ้นประมาณ2-3 เมตรกว่าๆนะครับ3 เมตรกว่าๆแล้วครับดูฮะ นี่ก็ประมาณ2 เมตรนะฮะ2 เมตร ดูต้นนี้ก็สูงใหญ่เหมือนกันนะครับ ประมาณ3 เมตรกว่าโอ้แสดงว่าโตไวมากนะฮะเนี่ย ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราช้างสองพลังโตไวมากเลยครับ นี่ครับนี่ครับที่ปัญญา ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราช้างสองพลังก็ติดไว้นะครับติดตอกตะปูติดไว้หมดเลยนะครับ เนี่ยฝั่งโน้นก็ติดนะฮะติดฝั่งโน้นตั้งแต่เข้าประตูโน้นมาเลยครับได้ปัญญานะฮะ ก็ติด รู้สึกว่าใช้ไปประมาณสัก10 กว่ากระสอบนะครับ ประมาณต่ออย่างนี้ ใส่ไป10 กว่าลูกนะฮะ ใส่ต้นละกำละกำละกำนะครับโอ้โหนะ อย่างเพลงของปุ๋ยช้างสองพลังนะ ปุ๋ยอินทรีย์เป็นปุ๋ยดีของไทยนะฮะปุ๋ยอินทรีย์ช้างสองพลัง ปุ๋ยเมืองขอนแก่น ถิ่นเสียงแคนดอกคูณ เพิ่มความพอกพูนเกษตรกรให้รวยเงินล้าน แสดงว่าพี่ปัญญาได้เงินล้านแน่นอนครับภายในไม่กี่ปีนะฮะดูสวนยางของพี่เขาตอนนี้สวยงามนะครับเติบโตขึ้นมาแค่ 5-6 เดือนเท่านั้นเองนะฮะ ใส่ไป5 เดือนกว่าๆเท่านั้นเอง สูงโหเลยครับ5 เมตรเลย นะครับสุดยอดมากๆนะครับ